สวัสดีครับผมแก้เกิบ by นายเอนะครับ คลิปนี้จะมีอาการอะไรกันบ้างไปดูกันนะครับ อ่ะมาโอ้โห กาวหมดสภาพอีกแล้วครับ แต่อันนี้ท่าทางจะผ่านศึกสงครามมาหลายสนามแล้วเนี่ย <laughs> รอยกาวนี่บานเชีย จากเท่าที่เห็นก็มีทั้งกาวร้อนและกาวยางนะครับ โอ้โห ไอ้กาวยางไม่เป็นไร ไอ้กาวร้อนนี่สิ โอ้ย หัวจะปวด อ่ะ อย่ากันนั้นเลยเรามาขูดออกกันดีกว่าครับ อันไหนที่ขูดออกได้ก็ขูดออกนะครับ อันไหนที่ขูดไม่ได้ก็ ก็ต้องขูดออกนั่นแหละครับ ต้องเอาพยายามให้มันให้ได้มากที่สุดนั่นแหละครับ เพราะถ้าไม่เอาออกให้หมดหรือให้มากที่สุดก็ อนาคตจะมีปัญหาตามมาครับ เพราะเดี๋ยวมันจะหลุดง่ายครับ เสร็จแล้วเราก็มาละเลงกาวกันเลยนะครับ เอาแค่พอบางๆนะครับ อย่าไปทาหนาครับ ถ้าทาหนานี่มันจะติดไม่สนิทครับ พยายามเก็บเหลี่ยมเก็บมุมให้หมดนะครับ อย่าให้มันเหลือครับ เพราะถ้ามันเหลือตรงไหนมันก็จะเผยอตรงนั้นนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นดูดีๆครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งพื้นแล้วก็ฝั่งรองเท้าด้วยนะครับ ตรงเหลี่ยมตรงมุมก็พยายามทาแบบระวังระวังกันนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบานปลายครับ อ๋อ ไม่บานปลายครับ บานออกข้างครับ แล้วมันก็จะเกิดอาการเลอะครับ พอมันเลอะแล้วมันก็จะไม่สวยครับ อ่า มาถึงเวลาครับ กาวมาปุ๊บเราเอามาติดครับ เวลาติดก็เล็งกันดีๆนะครับ เล็งให้มันครบ เจ็ดสิบแปด ตลบก่อนนะครับ แล้วค่อยติด เพราะถ้าติดเบี้ยวนะครับ รอกไม้นะครับ ไม่สนุกนะครับ ไล่ย้ำไล่ติดไล่ดูนะครับ ให้มันตรงนะครับ พอตรงแล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปกันเลย ก็จะเป็นช่วงทุบสุดหรรษานะครับ ก็ใส่กันเข้าไปครับ ตับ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 เข้าไปครับ เอาให้เต็มที่ครับ อ๋อ เต็มที่ไม่ได้ครับ ยั้งหน่อยก็ดีครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรองเท้าจะเดี้ยงครับ อย่าคิดว่าติดกาวแค่นี้แล้วมันจะจบนะครับ ไม่ครับ มาเย็บกันต่อครับ แต่คู่นี้เราจะเย็บไม่เหมือนคู่อื่นนะครับ อย่างคู่อื่นนี่จะเย็บข้างนอกเข้าข้างในนะครับ แต่นี้จะเย็บข้างนอกออกข้างนอกครับ เอางง งง เจอบอกเย็บข้างนอกออกข้างนอกคือยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ รุ่นนี้มันจะมีชั้นด้านข้างให้เราเย็บเกาะติดได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียบเข้าไปข้างในนะครับ มันก็เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ว่ามันไม่ง่ายเลยครับ เพราะว่า ไอ้ตรงพื้นกันลื่นเนี่ย มีพื้นที่ให้เราเย็บน้อยมาก เพราะเราต้องเย็บหลบการเดิน เพราะว่าอันนี้ซ้อนร่องไม่ได้ พื้นบาง เราก็เลยต้องเย็บหลบให้มันขึ้นข้างบนให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ระวัง การลื่น ตรงที่เราเย็บมันก็จะขาดอีกนะครับ เวลาเราดึงได้ นี่ครับ ช่วงที่ลำบากที่สุด ตรงหัวนี่แหละครับ พื้นที่เล็กมากครับ ตรงกันลื่นก็พื้นที่น้อย ตรงหัวก็พื้นที่น้อย โอ้โห เล็งแล้วเล็งอีก คือเข็มหนึ่งนี่ทิ่มไม่ต่ำกว่า สามสี่ รอบครับ ถึงจะได้ ในที่สุดก็เสร็จครับ อ่า มาเช็คของกันครับว่าเป็นยังไง เรียบร้อยครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และที่สำคัญกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีกระดิ่งให้กดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ